สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องกันเป็นที่รักยิ่งครับ ข้างหลังที่เห็นนะครับก็คือ ช่องเขาขาดเอ้ยมีแม่น ช่องเขาคูขาดเอ้ยมีแม่นครับ สองเขา เขาไปเลยก็เพิ่นว่านะ สองเขาคู เดี๋ยวเด้อ แบบนี้มันเป็นชื่อใหม่นะครับ อ่าเพื่อนในห้องว่า อันตำแหน่งนี้นะครับก็คือ ช่องเขาคูประตูประตูสู่รักนิรันดร์พระว่าได้พนะพนะ ก็คือเขาคือฮ้องแบบนี้ครับพี่ฮ้องว่าสองเขาขาดนะครับ เพราะไอ้เหอมัน เขาว่าเขาขาดนะครับมันก็คือมันคล้ายๆมันเป็นซื้อที่มีเป็นสิริมงคลกรอนะครับ อ่า เพื่อนฮ้องว่าสองเขาคูนะครับซึ่งลักษณะมันคือเขาคูนะครับเนี่ย กาสลับอัน เอฟ ซี พี่น้องที่ผ่านมาแต่จุดนี้นะครับก็คือห้องเปลี่ยนเปลี่ยนซื้อใหม่นะครับคือห้องเป็นว่า ช่องเขาคูนะครับหรือว่าซื้อเต็มก็คือ ช่องเขาคู่ประตูสู่มุกดาหารหรือว่าช่องเขาคู่ ประตูสู่รักนิรันดร์นะครับเนาะ ตามนี้นะครับเป็นห้องแบบนี้นะครับมันจะมันจะเป็นมงคลนะนะ อันเบ้าไผ่นะครับ ก็แต่เปิดอันช่องนี้มากอะ แต่เปิดอย่างเป็นทางการก็มีค่อยได้มาถ่ายคลิปรอครับวันนี้ได้โอกาส ว้าวเลยต้องมาถ่ายคลิปตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยว ว้าวละค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับว่ามองเรือมันงามมันมองเรือมันเป็นเรือแน่นะครับก็ ถือว่าเอ็ดน้ำลังเขานะครับอันจุดนี้จุดนี้นะครับ เอาเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับพี่น้องกายฟ้านะครับ อ่าพี่มองพี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาหรือว่า แวะถ่ายรูปนะครับกายฟ้า เธอซอยเดียวรักษาความสะอาดอ่าจุดนี้แน่นะครับ อันนี้คือมันตำแหน่งนี้มันเป็นน้ำบ่อนะครับเป็นน้ำที่น้ำซับน้ำบ่อนะครับก็คือน้ำตัวนี้มันยังมีแห้งนะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้ขยะนะครับกระดาษขวดเหล้าขวดบีหลายนะครับตอนนี้ อ่าบ่อไผ่มาวันนี้ก็เอาโรลิงมานะครับนี่ นี่คือโรลิงของเบ้านะครับ หาเลาะวาง เดี๋ยวข้ามทางก่อนเด้อ วันนี้เป็นเดือนท่านว่านะครับเดือนท่านว่ากลางเดือนท่านว่ามื้อนี้วันที่สิบหกนะครับโอ้มือเลขอ้อพอดีบอกใครมาถ่ายรูป ก็ตอนนี้ช่องเขาตรงนี้นะครับ อ่าเดือนธันวามันเป็นฤดูหนาวนะครับ มีว่าเป็นฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนฤดูฝนนะครับตรงนี้ร่มละพานนะครับ เพราะว่าร่มมันละโตดผู้มาฝั่งนั้นกับพานตรงนี้ครับ มายืนตรงนี้ก็รู้สึกว่าเย็นนะครับนี่ ก็เป็นจุดเช็คอินหรือว่าจุด checkpoint อีกตำแหน่งหนึ่งครับที่ผู้คนที่สัญจรไปมานี่ควรพลาดที่จะ แวะอ่าถ่ายรูปนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่คือสวยงามนะครับอันนี้ผมใช้กล้องจากมือถือถ่ายนะครับอ่านอะไรอ่านอะไรมีกระดอนนะครับเนาะ เดี๋ยวมาไฟเราไปตำแหน่งนั้นแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมา อ่าข้างหน้าที่เห็นก็คือจังหวัดมุกดาหารนะครับส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังก็เป็น อ่าไปกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ฟังเสียงลมครับพี่น้อง โอ้ยเย็นขนาด เอ่อถ้ามีได้ขยะตรงนี้นะมันละงามนะครับ ขยะปะนะครับ อ่าซอยดีรักษาความสะอาดนะครับพี่น้องที่สัญจรอ่าผ่านไปมาตรงจุดของเขาคู ประตูสู่รักนิรันดร์ตรงนี้นะครับนี่ ข้างบนนะครับอ่าทางซ้ายทางขวามือนะครับก็เป็นวัดนะครับวัด วัดป่ารัตนมงคลบ้านกำพอกนะครับ เดี๋ยว นี่ รับลมรับลม ตอนนี้ย่างไปหารถครับพี่น้องกะ รถอยู่ไกล เหมาะสำหรับมาปั่นจักรยานหรือว่ามาเดินวิ่งอะไรนะครับทำกิจกรรมก็คือเหมาะกับตรงนี้ วิวสวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายอีกด้านหนึ่ง มาแวะได้ น้ำยังซึมอยู่ครับพี่น้องครับ อ่าน้ำ นี่คือน้ำซึมนะครับน้ำซับ มันยังมีมีแห้งครับตอนนี้ น้ำนี่ ยังหยาดพลาบพลาบอยู่ครับพี่น้องเลย เนี่ยหน้าผาตรงนี้ เป็นน้ำนะครับ ก็ถือว่าสวยงามร่มเย็นครับพี่น้องนี่ เอ้ย วันนี้เดินทางอันกลับบ้านปีใหม่นะครับมีคนที่ที่เราพลาดที่เราแวะถ่ายรูปนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือซอยเดียวรักษาความสะอาดครับ โคตรเหล้าโคตรบีโคตรอันปลาเหล้าปลาบีนะครับ ถุงพลาสติกซอยเดียวเก็บมืออันรถจะกองนะครับ ก็เอามือทิ่มอยู่เฮือนนะครับย่ำพิมพ์แถวนี้ครับ มันเบิ่งแล้วมันมีดีครับผม ข้างหลังคือ เดินทางสู่มุกดาหารครับ ปล่อยรถไหลรับลมครับ